You're hardly a superstar, but you're a serious man.
ตอนไหน
จะชิมก็ได้นะครับ
You need a serious car and some girl with a plan. So take me for a ride.
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะต้อนรับเข้าสู่รายการปราชญ์แม่โจ้ค่ะ และพบกับดิฉันณภัทร เรืองนภากุลค่ะ ตอนนี้เราอยู่กันที่ศูนย์องุ่นบนที่สูงค่ะ สถานีเกษตรหลวงอินทนนท์ค่ะ คุณผู้ชมคะ โครงการหลวงนี้นะคะ มีแต่ของหอมๆค่ะ อันนี้คือลูกพีชนะคะ หรือว่าลูกท้อนั่นเอง และส่วนอันนี้ค่ะ ใบ silver dollar ค่ะ แหมหอมตราตรึงใจจริงๆ แต่วันนี้เราไม่ได้มาพูดถึงพีชหรือใบ silver dollar เลยค่ะ เพราะตอนนี้เราอยู่ที่ท่ามกลางองุ่นนะคะ เราจะมาพูดคุยกันเกี่ยวกับการวิจัยเรื่องของการปลูกองุ่นค่ะ เดี๋ยวนี้นะคะปลูกองุ่นปลูกแบบว่าทั่วไปไม่ได้แล้วนะคะ เพราะว่าเราต้องปลูกแบบที่มีวิธีค่ะ เพื่อให้เก็บเกี่ยวง่ายได้ผลผลิตดีเติบโตเร็วนะคะ ปลูกเสร็จแล้วนะคะ เขามีการปลูกแบบก้างปลาด้วย จะเป็นอย่างไรนั้นนะคะ แขกรับเชิญของเราวันนี้จะมาชี้แจงแถลงไขค่ะ นั่นก็คืออาจารย์ดรชินพันธ์ธนรุตค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ท่านเป็นอาจารย์ประจำสาขาไม้ผลนะคะ คณะผลิตกรรมการเกษตรมหาวิทยาลัยแม่โจ้ค่ะ อาจารย์คะ ก่อนอื่นเนี่ย อยากจะรบกวนอาจารย์พูดถึงความเป็นมาของการเอาองุ่นมาปลูกในประเทศไทยอะ
ครับจริงๆแล้วองุ่นเนี่ยได้ มาปลูกมากว่า ห้าสิบ ปีแล้วนะครับ
ค่ะ
ซึ่ง ทางทีมของมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์นะครับ โดยท่านอาจารย์ประวินปุณศรีนะครับ แล้วก็ อีกหลายๆท่านของคณะของมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ได้นำเข้ามาทดสอบในเมืองไทยนะครับ
ค่ะ
ก็จะมีทดสอบอยู่ที่โครงการหลวงนะครับ ที่แรกๆก็ที่สถานีปางดัก แล้วก็ที่ ที่ปูในแห้งหรืออินทนนท์ที่นี่นะครับ
ค่ะ
ซึ่งแม่โจ้เองก็เป็นที่หนึ่งที่กำลังทดสอบนะครับ แล้วก็ ทดสอบพันธุ์ที่บนที่สูงนะครับ แล้วก็สามารถที่จะให้ผลผลิตได้เหมือนกันนะครับ
ค่ะ ที่อาจารย์ได้ทำการทดลองวิจัยในพื้นที่ของภาคสาขาวิชาพืชพืชไม้ผล
ครับ
ที่มอแม่โจ้เนี่ยนะคะ เห็นบอกว่าใช้หลายสายพันธุ์ในการทำการวิจัย
ครับ ครับก็ส่วนใหญ่แล้วเราก็จะนำพันธุ์จากต่างประเทศนะครับ
ค่ะ
รวมทั้งพันธุ์จากที่สูงด้วยไปทดสอบในพื้นที่ที่ต่ำนะครับ เพราะว่า จะได้มีข้อมีการเปรียบเทียบแล้วก็เกษตรกรสามารถจะเห็นว่าไม่เฉพาะพื้นที่สูงอย่างเดียวที่ปลูกได้นะครับพันธุ์ที่เรานำไปก็จะมีพันธุ์ที่มีคล้ายๆกับที่สถานีเกษตรหลวงอินทนนท์ที่นี่นะครับ
ค่ะ ค่ะ
ก็จะมีแล้วก็จะมีส่วนหนึ่งที่นำเข้ามาจากต่างประเทศด้วยนะครับ
ค่ะ
แล้วซึ่งซึ่งหลายพันธุ์ตรงนั้นเป็นการทดสอบเป็นการวิจัยทดสอบพันธุ์ว่าพันธุ์ไหนจะเหมาะสมนะครับ
ค่ะ งานวิจัยของอาจารย์ชื่อยาวเฟ้ยเลยบอกว่าการปลูกองุ่นแบบประณีตชื่อเต็มๆคืออะไรคะอาจารย์
ก็การการการปลูกและดูแลรักษาองุ่นเชิงคุณภาพนะครับก็คือเน้นในเรื่องของการดูแลรักษาแบบประณีตนะครับ
ค่ะ ค่ะ ปราณีตที่ว่านะคะคุณผู้ชมเนื่องจากว่าองุ่นเนี่ยนะคะไม่ใช่ว่าเห็นปุ๊บอุ้ยอยากปลูกปลูกได้เลยการดูแลรักษาเนี่ยยากพอสมควรเลยทีเดียวไม่ว่าจะเป็นเรื่องของราน้ำค้างนะคะเรื่องของการหลีกเลี่ยงการใช้สารเคมีด้วยงานวิจัยของอาจารย์ตรงนี้เองนะคะได้มีการคิดวิธีในการปลูกองุ่นค่ะโดยที่สามารถเลี่ยงสิ่งเหล่านี้ได้ค่ะเรื่องแรกเลยคือเรื่องของโรค
นะครับโรคโรคซึ่งองุ่นเนี่ยเป็นไม้ผลที่จริงๆแล้วเป็นไม้ผลเขตหนาวนะครับแล้วมาปลูกในเขตร้อนเนี่ยครับ
ขององุ่น
เขาจะอ่อนแอเรื่องของโรคแมลงมากนะครับ
ค่ะ
ในพื้นราบที่ปลูกกันแถวราชบุรีเนี่ยจะมีการปลูกแบบ โดยทั่วไปซึ่งเราเรียกว่าระบบดั้งเดิมนะครับมีการตัดแต่งกิ่งซึ่งจะมี
ค่ะ
พุ่มค่อนข้างจะทึบนะครับโรคแมลงจะเยอะนะครับฝนตกมาทีก็ต้องมีการพ่น สารเคมีป้องกันกำจัดนะครับ
อืม
ซึ่งตรงนี้ก็เป็นตัวหนึ่งที่ผมได้ทดสอบแล้วก็นำองุ่นเข้าโรงเรือนนะครับซึ่งจะสามารถ
ค่ะ
ลด เรื่องของโรคแมลงลดเรื่องด้านโรคเนี่ยค่อนข้างเยอะนะครับ
ค่ะ ค่ะ
เพราะว่าโรคที่สำคัญเนี่ยมันจะมาจาก น้ำค้างหมอกนะครับแล้วก็ฝนนะเพราะฉะนั้นพอเรามีโรงพลาสติกมาเราจะช่วยในด้านพวกนี้ได้มากทีเดียวนะครับว่าสามารถลดการใช้สารเคมีได้ค่อนข้างเยอะทีเดียวครับ
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะพูดถึงเรื่องของการสร้างโรงเรือนนะบางทีเกษตรกรก็จะคิดว่าโอ้ยลงทุนสูงแต่จริงๆอาจารย์บอกว่าถ้าเกิดเลี่ยงการใช้สารเคมีได้นี่จะลด
ครับ
ต้นทุนไปได้มาก
จริงๆแล้วถ้าเราถ้าเราคิดกันในระยะยาวเนี่ยสารเคมี จะใช้จำนวนมากนะครับ
ค่ะ
ปัจจุบันสารเคมีก็มีราคาแพงขึ้นนะครับ
ค่ะ
แต่ว่าเราเรา ประมาณว่าเราซื้อใช้กันเรื่อยๆใช้เงินไม่ได้เป็นก้อนแต่การลงทุน ทำโรงเรือนเนี่ยมันจะเป็นเงินเป็นก้อนนะครับ
ค่ะ
แต่การทำโรงเรือนเนี่ยมันเราสามารถเลือกได้นะครับได้หลายหลากหลาย ก็คือวัตถุประสงค์แค่ป้องกันพวกฝนน้ำค้างหรือหมอก
อืม
ฉะนั้นแต่ละที่แต่ละคนก็ทำแตกต่างกันไปนะครับ
ค่ะ
พยายามที่จะลดต้นทุน
ค่ะ
ซึ่งจริงๆเราสามารถลดต้นทุนได้เยอะนะครับ ถ้ามีโรงเรือนแล้วเราจะใช้ยาใช้สารเคมีน้อยลง
ค่ะ ค่ะ
นะครับ ในระยะยาวจะถูกกว่าเยอะนะครับ แล้วก็ผลผลิตก็จะดีกว่ามากนะครับ
ค่ะ
แล้วก็มีผลต่อผู้บริโภคนะครับ แม้แต่เกษตรกรเองหรือผู้ที่ปลูกเอง ก็ไม่ต้องใช้สารเคมีมากนะครับแล้วก็ผู้บริโภคก็จะปลอดภัย
ค่ะ ค่ะพูดถึงเรื่องผลผลิตค่ะอาจารย์
นะครับ
งานของเราเนี่ยนะคะ พูดถึงเรื่องการจัดกิ่งขององุ่นด้วย
ครับ
อาจารย์บอกว่าจะสามารถทำให้ผลผลิตเพิ่มขึ้นได้
ครับ ครับ
ค่ะ เป็นยังไงคะอาจารย์
คือตรงนี้ก็ที่เราเรียกว่าการจัดการแบบประณีตก็เนื่องจากว่าเรามีการจัดกิ่งให้เป็นระเบียบเรียบร้อยนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ พอเราจัดให้เป็นระเบียบเรียบร้อย หรือระบบกิ่งก้างปลาเนี่ยเราจะได้ไปดูกันนะครับ
ค่ะ
มันจะสามารถให้ผลผลิตได้ทุกกิ่ง
ค่ะ
คือทุกกิ่งมีมีผลผลิตทั้งหมดนะครับ ซึ่งที่ผ่านมาเนี่ยถ้ากิ่งมัน ค่อนข้างจะสับสนหรือกิ่งพันกันเนี่ย กิ่งการได้รับแสงก็จะน้อยลง แล้วก็การพัฒนาตาดอกก็จะไม่ดี
อื ม
ผลผลิตก็จะไม่สม่ำเสมอ นะครับ
ค่ะ
ปีนี้จะสูงปีหน้าจะน้อยลงอะไรอย่างเงี้ยครับ แต่ว่าพอมาทำระบบใหม่เนี่ย ซึ่งได้พัฒนามาจาก การจัดการ กีวีของต่างประเทศนะครับมาประยุกต์ใช้กับองุ่นเนี่ย
ค่ะ
ปรากฏว่า ได้ผลผลิตได้เพิ่มขึ้นและทุกกิ่งมีลูกนะครับ
โอ้โห
ทุกกิ่งมีลูกนั้นถ้าต้นหนึ่งเรามีอยู่ ห้าสิบกิ่ง เราก็จะได้อย่างน้อยที่สุดห้าสิบช่อนะครับ
ได้เป็นช่อออกมาทุกๆกิ่งเลย
ครับห้าสิบช่อทุกกิ่งอย่างน้อยครับ
อย่างน้อยด้วย
ก็จะมีรายละเอียด ซึ่งจริงๆแล้ว จะต้องเห็น จะต้องมีภาพให้เห็นว่าเออลักษณะการจัดการเป็นอย่างไร
นั่นน่ะสิค่ะ
นั่นครับ
ใช่เลยค่ะอาจารย์คะ
พูดไปก็คงจะเข้าใจยากนิดนึงนะครับ
ค่ะคุณผู้ชมก็อาจจะบอกว่าอยากเห็นภาพแล้วนะคะ ดิฉันก็อยากเห็นเหมือนกัน ดังนั้นเดี๋ยวเราจะขออาจารย์เป็นผู้นำทีมงานเข้าไปถ่ายทำด้านใน
ครับ
จะได้เห็นภาพกันเลยว่าเป็นยังไงค่ะ ไปติดตามชมกันเลยค่ะ
You're hardly a superstar, but you're a serious man. You need a serious car and some girl with a plan. So take me for a ride, you can surprise me. Somewhere in the wild, you can lay down beside me. You know I need a special friend, and I got dollar bills to spend. Sugar mama, sugar, I can give you what you need. You can.